คุณผู้ชมครับวันนี้นะครับผมจะมาแกล้งแฟนผมเองนะครับหรือน้องพลอยนั่นเองนะครับผมโดยการที่เอาน้องพิมพ์นะครับผมพาน้องสาวเนี่ยหรือน้องพิมพ์เนี่ยนะครับผมมาอยู่กับพี่
ได้
สองต่อสอง
อะไรวะ
เป็นไงเจอทุกอย่าง
ก็ไม่ไม่รู้ว่าพี่เนี่ยผมได้ยินเสียงผู้หญิงด้วยไม่รู้ใครเนี่ย
ใช่เหรอ
อืม
เธอ เมื่อกี้เขาได้ยินเสียงผู้หญิง
ไม่มีใคร
เขาได้ยินเสียงผู้หญิงแล้วดันประตูทำไมฮะ
ฮะ
ฮะ
เขาโป๊อยู่เขาโป๊อยู่
ดันประตูทำไม โปได้ไงโปได้ยังไง
เออ ไม่รู้
พออย่าไปยอมเธอทำอะไรไปนะเธอมาขอโทษเขาแบบเนี้ย
ไม่เป็นไร
ทำไมน้องเขาใส่หัว
บอยต้องจัดการให้มันเด็ดขาดแล้วบอย
โอเคครับทุกคนผม อะไรพี่
ร้องไห้แล้วเนี่ย
เออ
ข้าวหลังต้องอีกเยอะเธอ